สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งชุบแป้งคลุกเกล็ดขนมปังทอดกันค่ะ เราก็เอากุ้งมาคลุกกับชุบกับแป้งก่อนนะคะ วันนี้เราใช้แป้งโกกิค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสใส่ไปหน่อย ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่ ซอสถั่วเหลือง คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ ไปคลุกกับเกล็ดขนมปัง แล้วก็เอามาทอดค่ะเพื่อนๆ เวลาเราคลุกเราก็บีบให้เกล็ดขนมปังมันแน่นๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร่วงหมดค่ะ กำลังทอดเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่เราทอดอ่ะ เราก็ไปชุบ เราก็ไป ชุบกุ้งไว้ แล้วก็คลุกเกล็ดคลุกเกล็ดขนมปังเพิ่มเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็กลับนะคะเพื่อนๆ พอสุกอีกด้านเราก็กลับอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ชุบแป้ง กับกุ้งเพิ่มไว้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็พร้อมทอดต่อค่ะ กุ้ง ชุบแป้งทอดนี่จะสุกง่ายนะคะ เราต้องคอยระวังดูด้วยค่ะ เพื่อมันจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เวลากินแล้วก็จะกรอบๆค่ะ เราก็สุกแล้วเราก็ ใส่กระชอนไว้ค่ะ เพื่อกรองน้ำมันไม่ให้มันมันฉ่ำกับตัวกุ้งอะค่ะ เพื่อจะได้แห้งๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ